สวัสดีครับ นี่ก็พบพ้อกับบ่าว Khamkhai to meet you ท่านผู้ชมวันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชม เพราะช่วงนี้ก็ว่าไวรัสโควิดระบาดเนาะเศรษฐกิจทางกระทบต่ำผมมีเคล็ดลับดีๆที่มาฝากให้ท่านผู้ชม นั่นก็คือต้นไม้ใบหนึ่งคือเสน่ห์ นี่ก็ต้นไม้ที่เฮา เสน่ห์หาเงินหาคำนะท่านผู้ชมนี่กับผมกับบ่เคยใช้เนาะเพราะ คนเฒ่าคนแก่เขาเว้าชูพังท่านผู้ชม เป็นไม้ที่เสน่ห์หาเงินหาคำ ใบไม้ชุดนี้ เหมาะแก่การค้าขายบ่นักธุรกิจบ่ หาน้อยหาใหญ่ใช้ได้หมดท่านผู้ชม บ่เพียงแต่ ความเซฟความมั่นบ่ความนูบ่เฮาต้อง ใช้เสน่ห์ไม้นี้ชื่อเพื่อจะ รวยท่านผู้ชม เงินคำไหลมาเทมาท่านผู้ชมไปเบิ่งกันเลยท่านผู้ชมคือใบไม้หยัง มาท่านผู้ชมเราไปเบิ่งใบไม้ ที่มีเสน่ห์หาเงินนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ฮอนะท่านผู้ชมนี่คือใบมะยมท่านผู้ชม มันที่มีเสน่ห์หาเงินหาคำท่านผู้ชมกุมันจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม ใบมันก็แบบนี้ หาได้ท่านผู้ชมตามบ้านตามเมืองเฮาก็เห็นเนาะใบมะยมไผก็บ่ฮู้ได้แต่ กินเนาะ ใบมันก็สรรพคุณหลาย
คนลาวเขานิยมปลูกอ่ะ
คนลาวก็
เขานิยมปลูก
นิยมปลูกเนาะใบมะยมเขาส่วนหลายเขาจะปลูกทางเขาเฮินเพราะคนจะ เข้ามาเฮินคนฮักคนเพลงท่านผู้ชมว่านัก บ่หมู่คูบ่ งั้นเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชม ก่อนเฮาสิเอา
กูเดด
ก่อนเฮาสิเอา ใบมันนี้เฮ็ดนี่ท่านผู้ชม มีเคล็ดลับดีๆโมเมนต์เฮาจะเอาหนึ่งเฮาก่อนที่เฮาจะเอาใบมันต้องเอาเจ็ดก้านท่านผู้ชมแล้วบางคนก็เอิ้นภาษาทับภาษาบ้านอื่นก็เอิ้นว่ากิ่งบ่แบบนี้เฮาต้องกั้นใจเด็ดเอาเจ็ดกิ่งท่านผู้ชมผมสิเด็ดให้ท่านผู้ชมดี นี่เฮาเด็ดแล้วท่านผู้ชม เฮาวิธีโอ้เฮ็ดได้เด้เฮาสิค้าขายดีท่านผู้ชม
นับ
ก็ไปเบิ่งกันเด้อท่านผู้ชม
นับไปครับ
หลังจากเฮาเด็ดกิ่งเรียบร้อยเฮาก็สิไปเบิ่งว่าวิธีผมสิเฮ็ดจังได เนาะบางคนอาจจะบ่ฮู้เลยท่านผู้ชมไปเบิ่งกันเลย อันนี้เฮาก็มา อยู่ร้านค้าคือร้านหมู่ของข้าพเจ้าเองเนาะท่านผู้ชม วิธีใช้ก็เฮาต้องปัดใช่ไหมนี้ท่านผู้ชม เงินกีบในใบง่าเงินดอลลาร์ให้ไหลเข้ากระเป๋าเจ้าบ่ขาดสายผู้รักมันขอให้ผู้ใดขอปัน นางจะหมดตกขาให้ผู้เอาเงินค้ำมาให้เด้อไผก็บ่กายต้องมาฮักคงนิยมเด้อหาข้าพเจ้าขายรักขายดีท่านผู้ชมแบบนี้ท่านผู้ชม แล้วกับป้าแบบนี้ท่านผู้ชม แล้วก็มันก็ได้ขายดีท่านผู้ชม ก็สิไปถามเนาะจากหมู่ของข้าพเจ้าเอง ที่เพิ่นก็ใช้ใบมะยมที่ข้าพเจ้าบอกนี่เนาะก็ได้รับขายรับขายดีอยู่บ่
รายการอะไรวะ รายการ
เฮ้ย ผมมาสัมภาษณ์คุณเฉยๆนะคุณขายเครื่องแต่เก่ากำไรคุณได้เท่าไหร่
กำไรกับมือละแสนนะน้องๆเอ้ย มือละแสนกำไรอะ
ที่ผมมาบอกเคล็ดลับคุณนี้กำไรมือนึงได้เท่าไหร่อีก
ไม่อยากจะโม้อะเนาะ กำไรกับมือละล้านไม่อยากจะโม้
โอ้โห แค่นี้แล้ว เป็นหยังก็ได้กำไรมื้อละล้าน
คือบ่อยากจะโม้น้องๆ เลย สิบอกวิธีเด้อ นี่ได้มาจากนี่เลย
โอ้โห
นี่คือใบมะหยัง อันนี้ก็คือใบมะยมเนาะ นี่เนาะ ที่ลาว มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็ว่าได้ ที่ลาวมาแนะนำเนาะ ค่อยๆ บูชาบ่ เขาว่าบูชาใบผีบ้านี่ก็แม่น
ใบมะยม
เออ ใบมะยม เออ ใบมะยม อันนี้
คนฮักคนนิยม
คนฮักคนนิยมเขาเอาเนาะ ก็เลย อ๋อ คือบ่อยากจะโม้น้องๆ เอ้ย มื้อละล้านน่ะ
คุณขายปิ้งไก่ ดูฮ้านของเขาท่านผู้ชม ก็ได้ขายดีดีท่านผู้ชม
เบิ่งนะ เบิ่งฮ้านก็ฮู้ว่า เบิ่งได้กำไรมื้อละล้านอะ
ท่านผู้ชม ก็เพิ่นได้ขายดีเนาะ เพราะมันอยู่ใกล้โรงเรียนแน่ ก็ได้ขายรับขายดี ย้อนใบมะยมนี่ท่านผู้ชม
ฝากช่องนะ เดี๋ยวสิฝาก
ช่องของคุณ เดี๋ยวนี้ก็ได้ยินว่าข่าวว่าคุณเปิดช่องยูทูบเลย
ฝากไปกดซับกดไลค์ให้ได้เด้อ ช่องเซโนแชนแนลเนาะ คันไผเบิ่งช่องนี้ ฝากไปกดซับด้วย
อ๋อ ก็อย่าลืมเนาะ ไปติดตามเพิ่นเนี่ยท่านผู้ชม
กดซับด้วย
เป็นบ้าเลยนะ อุ้ย คุณบ้าเลยไงวะ
คือไม่อยากจะโม้
ผมถ่ายคลิปใบมะยมแล้วท่านผู้ชม ถ้าไผอยากฮู้ว่ามันได้ผลบ่ได้ผลก็ต้องไปลองเบิ่งท่านผู้ชม เฮ็ดเบิ่งตามวิธีที่ผมบอก รับรองได้ขายดีท่านผู้ชม คือเสน่ห์มาหาเงิน หาเงินหาคำท่านผู้ชม คนรักคนเฒ่าคนแก่เขาเอาท่านผู้ชม ถ้าไผชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์กันท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปท่านผู้ชม